รถกู้ภัยกู้ชีพมาร้องเลยอะว่าทำไมจะต้องมาหาเรื่องกันด้วยเหมือนมีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์อะค่ะไม่รู้ไปหัวร้อนมาจากไหนนะคะขี่รถขวางหน้ารถกู้ชีพเลยนะคะแล้วมีเรื่องเถียงกันเกิดขึ้นนะคุณลองฟังดูซิว่าเขาเถียงกันเรื่องอะไรค่ะเชิญค่ะ
ไม่ต้องกลัวครับผมมีกล้องหน้ารถครับพี่พี่ไม่ต้องกลัวครับ ผมมีคนไข้บนรถครับพี่ผมมีกล้องหน้ารถอยู่ครับ เชิญเลยครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่ฮอนด้าเวฟครับไม่ต้องกลัวครับฮอนด้าเวฟฮอนด้าเวฟ หาเรื่องรถพยาบาลนะ พี่ฮอนด้าเวฟนะครับหาเรื่องรถพยาบาลนะครับเลี้ยวซ้ายไปแล้วนะครับพี่ไม่ต้องกลัวครับผมมีกล้องหน้ารถครับ
อืมจบเลย
เหมือนลากมาตบกลางสี่แยก
เออ
จบเลย
นี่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 ผู้ก่อเหตุนะคะเฟี้ยวมาปุ๊บนี่นะคะโอ้ยทำไมล่ะเนี่ยก็รู้หรือเปล่าเขาเป็นรถกู้ชีพก็ต้องรู้สิเนาะก็คลิปจากกล้องหน้ารถกู้ชีพก็บันทึกเหตุการณ์นี้ได้ค่ะตอนเหมือนกับจอดติดไฟแดงอ่ะมีมอเตอร์ไซค์ขี่มาตีคู่มาจอดขวางหน้ารถส่วนคนขับรถเขาต้องประกาศออกไมค์ตามที่เราได้ยินนะคะผมมีกล้องหน้ารถนะพี่นะครับพี่พี่ไม่ต้องกลัวหรอกครับอะไรอย่างเงี้ยและมีคนไข้บนรถด้วยครับพี่
ค่ะ
นะก็เลยเชิญเลยครับพี่ Honda Wave ครับอย่าหาเรื่องรถพยาบาลนะครับไปเลยจ้ะ
อืม
นะคลิปนี้ถูกนำมาโพสต์ลงโซเชียล
ไม่ต้องกลัวครับผมมีกล้องหน้ารถครับพี่พี่ไม่ต้องกลัวครับ
แล้วก็ระบุว่าชี้หน้าพอทนแต่ขวางฉันทำไม
ผมมีคนไข้บนรถครับพี่ผมมีกล้องหน้ารถอยู่ครับ
เอออย่าขวางสิคะเขาจะรีบไปส่งผู้ป่วยอะค่ะ
เชิญเลยครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่ฮอนด้าเวฟครับไม่ต้องกลัวครับฮอนด้าเวฟ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามค่ะ
ครับ
คุณพี่ที่เป็นคนขับรถมูลนิธิสยามร่วมใจเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุอะเขารับผู้ป่วยเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาลทีนี้ระหว่างทางเจอมอเตอร์ไซค์คันนี้
ก็คือศูนย์วิทยุสยามรับแจ้ง ครับแล้วเสร็จแล้ว รถพยาบาล ซึ่ง
อืม
ขี่แซงรถกู้ชีพขึ้นมา
พี่คนนี้ใช่ไหมที่บอกในคลิปบอก Honda Wave Honda Wave
เรา
อ่าที่ประกาศ
ได้นำผู้ป่วยขึ้น
ใช่ไหม
เนี่ยค่ะคนก็ประกาศ
รถเรียบร้อยแล้ว เรา
อยู่ในรถ
เออ
ก็กำลังออกจากซอย
นะคะก็คือพี่เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาว่าเจอมอเตอร์ไซค์คันเมื่อสักครู่เนี่ยที่อยู่ในคลิปอะแซงขึ้นมาแล้วหันมามองหน้าเหมือนหาเรื่องจากนั้นก็ขี่แซงไปอีกทีนี้มันมีช่วงที่รถติดอะจอดขวางเลยจ้าแล้วเหมือนมีการชี้หน้าด่ารถพยาบาลซึ่งเขาเองก็ไม่เข้าใจจุดประสงค์ว่าทำไปทำไมในเมื่อเขาก็เป็นรถพยาบาลน่ะแล้วมีผู้ป่วยที่ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลก็เลยประกาศผ่านไมค์ออกไปแบบนั้นเลยค่ะฟังเลยค่ะ
ไปซอยห้า พอช่วงจังหวะรถพยาบาลออกไปครับ สักพักหนึ่งรถคันดังกล่าวครับก็คืออยู่ดีก็มาปาดหน้าเลย ปาดหน้าตามในคลิปเลยครับเราก็เลยโอเคก็ปกติ เราก็วิ่งตามทางไปปกติครับเขาก็ขวางทางเราพอรถด้านหน้าอยู่ระหว่างการขยับอะครับเป็นช่วงเวลาไฟเขียวพอดีก็คือ เขาก็ขับรถ มาขวางหน้ารถเราเราก็เลยหยิบไมค์ประกาศว่า บนรถเรามีกล้องหน้ารถ อ่าเราบอกว่าบนรถเรามีกล้องหน้ารถและบนรถเราก็มีคนไข้อยู่ด้วยอ่ายังไงผมขอทางด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้ครับเขาเหมือนทำนองว่าเหมือนยกไม้ยกมืออะไรสักอย่างครับแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วเขาก็ขับ ขวางไป
แต่ดูทรงจากการยกมือแล้วอะเหมือนยกมือ บอกไม่เป็นไรแต่จังหวะนี้อันนี้ไม่ทราบได้มองอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อืม
อ่ะแต่ก็โชคดีอะค่ะ
ครับ
เหตุการณ์นี้ไม่บานปลายใดๆก็สามารถนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลาก่อนจะมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สน.ลาดพร้าวเพื่อไว้เป็นหลักฐานก็จริงๆเราก็อยากจะฝากเน้นย้ำนะคะถึงทุกคนแหละว่าถ้าเจอรถพยาบาลรถกู้ชีพรถกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็หลบหน่อยละกันหลบให้เขาได้ส่งคนป่วยหาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็จะหลบซ้ายหรือจะหลบขวาหรือจะหลบใดๆหลบไปเถอะนะคะรถเขาจะได้ไปส่งผู้ป่วยให้ถึงมือแพทย์ทันท่วงทีเพราะวินาทีชีวิตสำคัญมากจริงๆค่ะ
ครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม